ชนเลยชนเลยชนเลย
มาลงมาลงมา
มันเหม่อมันเหม่อเยอะ
มันมันเหม่อเยอะเหม่อเยอะ
ฟังกูเซ็ตเซ็ตฝั่งที่เราขับมาลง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 พร้อมกันตรงเสียงกูลงลงลง
ลงเลย
ลงดิ
ลงฟังกูอย่าเพิ่งดันไปรอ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 
รอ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 
ตามตามเก็บตัวหลุดตามมาค่อยๆดันมาค่อยๆดันมาดันมาให้หมด
ขยับรถไปด้วยดีไหม
รถขับรถมาดิขับรถมาดิขับรถมา
จะหนีออกออกนอกวงกันนี้หรือเปล่า
ไม่ไรเราออกนอกวงเราก็ได้อุ้ม
ขับรถมา
เฮ้ยมึง
เหนียวเหนียวฟังกูแป๊บนึงอย่าเพิ่งตามเกม
กลับมาอย่าลึก
เฮ้ย
กลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยมีตัวหลุดตัวนึงมีตัวหลุดตัวนึงเพิ่งออก
เดี๋ยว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 
แล้วไง
เฮ้ยเอาเอาตัวออกคุกเดี๋ยวตัวออกคุกก่อนดิ
มันอยู่ตรงพุ่มพี่มันอยู่ตรงพุ่ม
เห็นพี่ดิยัดกันอย่ามงอย่ามงยัดยัดให้ตายชิงชิง
พี่เห็นผู้ไหม
มันมีตัวนึง
เข้าไปมันดิสองคนสองคนขอ
มันกลับมาเลยมันกลับมาเลยมันกลับมาเลย
พี่เห็นปะ
ไม่ไรไม่ไรเสร็จรอเสร็จรอ
ในพุ่มนะใน
พ้นของ
ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรมึงทำอะไร
ไม่ต้องรีบ
เก็บทีละตัวเก็บทีละตัว
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ฟังกูฟังกูตอนเนี้ยมัน
เยอะไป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 
คุยกันดิเฮ้ยมึง
กูดึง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 
ฟังกูหน่อย
สวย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 
นะไม่ไม่ต้องตามเหนียวเหนียวไม่ต้องตามไม่ต้องตามแบบแบบเนี้ยถ้าสมมันได้มันได้เปรียบเราเว้ยถ้าเกิดมันชนะไฟมันสามารถเบิกรถมาห่อเราได้แต่ถ้าเกิดมันแพ้ไฟเราแม่งต้องไปเล่นไฟไฟสำรองต่อกับมันอีกที่โรงพยาบาลเก็ตปะ
ไม่ต้องไปนะ
เพื่อนลงคนนึงไอ้เหี้ยเพื่อนล่วง
วะน่ะ
เอาแล้วไปทำไมอ่ะ
ไอรอนปล่อยปล่อยปล่อยคนเดียวคนเดียวปล่อย
พี่ตาย
เฮ้ยมันมันอุ้มได้ไงอุ้มไอรอนได้ไง
มันอุ้ม
ไม่ฟังกูตรงนั้นมันห่อได้พี่ท็อปต้อง
ไม่เราต้องเก็บรถวิ่งไปน้องถ้าถ้าจะเอาแผนสองอ๋อมันห่อได้
ใช่ตรงนั้นมันห่อได้ปกติเลย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวให้หมอ
วัดไฟเลยไว้ใจเพื่อนเรากันไหม
มันมันวาง อี พี อยู่นี่แป๊บนึง
มันเปิด อี เอ็ม พี เอ้ยไม่ใช่มันมันเปิดมันเปิดฮาคิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงอย่าลกกันมันไม่มีรถไว้ตอนเนี้ยมึงต้องมึงจอดนอกวงฮาคิก่อนใจเย็นจอดนอกวงเชื่อกูเชื่อกูใจเย็นไว้ใจกันไว้ใจกัน
เราเข้าได้นะ
ใช่ใช่ใช่เราก็ได้แต่
ไม่ระวังมันวาง อี เอ็ม พี
ไม่ไม่ไม่ฟังกูขับไม่ขับขับขวาอ้อมมาตรงข้าม
นั่นน่ะมันมันวาง อี เอ็ม พี อยู่มึงดูด้วย
ขับขวาอ้อมมาอ้อมมาข้างหลังอ้อมมาข้างหลังตรงนี้ตรงรถกูเห็นมาคอริต้าสีดำมามาเซ็ตมาเซ็ตมาเซ็ตตรงถนนขับมาลึกๆเลย
มึงมึงต้องใช้รถเป็นประโยชน์นะเว้ยเฮียต้องเอารถเป็นที่ชุบนะเว้ย
ฟังกูมาเอาตรงกูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้ารถพังไม่เป็นไรมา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 จอดตรงกูดิไอ้ขยับขึ้นมาดิติดติดกันเลยลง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 เซตเลยลงเซตเลย
ผมว่าผมว่าไม่ต้องรีบก็ได้นะเว้ยอย่าไปรีบตามแผนมันนะเว้ย
ไม่ไม่มันตายหนึ่งมันมันตายสองไว้ใจเพื่อนเราดิ
มันเล่นมีดเยอะนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่มึงไว้ใจไม้สิบคนขึ้นมาข้างหน้ากลางไฟมีดที่เหลือติดกันอย่าเพิ่งไปข้างหน้ามึงไกลไปมึงฟังเสียงกูดิกลับมาแพ็คแน่นแน่นแน่นๆมาแน่นๆหน่อยดิมาตรงกลางอ่ะ
พี่เหนียวขอสองนาทีได้ไหมขอสองนาทีได้ไหมจะออกคุกแล้วขอสอง
เออเนี่ยมึงก็เชิญไปก่อนถ้ามาชนก็คือชน
มันมาแล้วมันชนแล้วมันชนแล้ว
ไป
ไอ้กากเอ้ยเหี้ยโง่
แน่นๆเพื่อนแน่นๆ
เล่นกลางได้เล่นกลางได้เล่นกลางได้
อะไรอ่ะกูตายอะไรอีกแล้วอ่ะ
เออพี่ไอ้สมยอมสมยอมสมยอมหลังหลังกันกันหน่อยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยพี่บูผมมีเวลาพกนะพี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาตัวนี้นะไอ้เนี่ย
โอเคโอเคสวยตายมันคืนแล้วรีเวมันคืนแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันคืนแล้วมันคืนแล้วน้องมันคืนแล้วมันคืนแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ดันขึ้นมาดันขึ้น
โหลไปชูเพื่อนหลังไฟพี่ก๊อตพี่ก๊อตเห็นตรงรถไหมพี่ก๊อตเห็นตรงรถไหมพี่ก๊อตตรงรถตรงรถนู้นตรงรถนู้นไปชูเพื่อนเนี่ยข้างบนตรงไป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 ดิเฮ้ยชูเพื่อนดิพี่ก๊อต
ลีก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 
พี่เจ้าเปลี่ยนเมดพี่เจ้าเปลี่ยนเมดพี่เจ้าเปลี่ยนมีดเพื่อนพี่เจ้าเปลี่ยนมีดเพื่อนเอ้ยกูตายพี่เจ้า
เฮียอะไรมึงเฮียอะไรมึงไอ้สัตว์
ชูเพื่อนพี่ชูเพื่อนพี่ชูเพื่อนชูเพื่อน
เฮียไม่พูดอ่ะ
ยัดมันนี่ไม่มี
นี่กูอะไรเฮียแก่
วิเชอร์แม่งไฟแข็งจัดเลยเฮีย
ชุบเด็มึงชุบเด็มึงชุบสิ
เจอหลังเจอ
กันหน่อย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 
โง่เหี้ยเย่เหี้ยเย่เหี้ย
เสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้กาก
กูชุบอยู่นะ
ชุบคนอะไรมึง
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่แพ้ไม่หยุดเพื่อนนอนหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้ควยแก่ไม่แพ้มต่อเพื่อนนอนอ่ะไอ้ควย
อะไรอะไร
แพ้มเดี๋ยวมึงแพ้มเดี๋ยวมึงแพ้มต่อเดี๋ยวแพ้มเดี๋ยว
เออเออ
เออ
ตัวหวยไม่แพ้มมาเยอะ
ไอ้เหี้ยกาก
ดูดิไอ้เหี้ยตีหัวแม่งไม่แตกเลย
เฮ้ยไม้มึงหลุดอะ
อันนี้ไม้ผมหลุดเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคโอเคโทษ
ตายถูกไหม
โทษทีโทษที
โหลมึงไปทำไมอ่ะกลับมาดิ ไม่ต้องไป
ทำไมเอาตัวแล้วมึงหลุด
นั้นเนี่ยมึงใครน่ะ
ไม่รู้ไอ้เนี่ยอุ้มไปเนี่ย
ไปคอยกันคอยกันศพเลยนะ
กูกันให้หมดแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยพวกมึงเอ้ย
ตัดของเป็นหนึ่งรถมันลบว่ะเฮ้ยรถมันลบว่ะรถมันลบว่ะ
โอ้
มึงรู้จักสงครามเส้นประสาทปะรีเฟกยาวๆเว้ย
ผมผมเฝ้าศพอยู่ผมเฝ้าศพอยู่
เฮ้ยมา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 
เพื่อนมันลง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 
ลงไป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 
มันจะจมมันจะจมมันจะจม
ที่ลงไม่ได้
พอดีพอดีพอดี พอดีพอดีพอดี
ควาย ไม่ไม่ไปเอามาดิไปเอามาดิเฮ้ยไปเอารถมาไปเอารถมาเร็วๆไปเอารถมา ฮัลโหลไปเอารถมาดิไปเอารถมา
เฮ้ยใครเบิกรถแล้วมารับไปเบิกรถหน่อยดิเฝ้าศพอยู่เนี่ย
ไม่แต่ทุเรศจริงไอ้เหี้ย
อยู่ตรงศพเนี่ย
ฮัลโหลพี่ใครห่อเหลือไหม
ไอ้เหี้ยนี่ตัวปากดีเลยสัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยควายมึงชนะไฟเพราะพวกกูเพราะอะไรอ่ะรู้มือนะไอ้สัตว์กูไม่อยากพูดเฉยหรอกไอ้ควาย
พี่มีใครมีห่อเหลือไหมพี่
กูแค่แวะไปซื้อข้าว
เฮ้ยรถ พี่ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อยได้ไหม
ไม่ไปเอารถดิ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 
ไม่ไม่ไอ
ทำอะไรอ่ะ
มึงพามึงพาไปรถดิพากูไปรถดิค่อยๆคนไม่มีศพอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ฮัลโหลฮัลโหลพ่อศพด้วยพ่อศพด้วยพ่อศพด้วย
เฮ้ย ตำรวจเข้าไอ้เหี้ย
ไอหมอไม่ได้ชุบหมอมันมันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้ตรงนั้นเราอุ้มหมอไม่ได้เรากลับโรงพยาบาลเรากลับโรงพยาบาล ได้พี่ได้อุ้มเหลือเยอะมากเหลือเยอะมากศพเหลือเยอะมาก
ไม่ถ้าเพื่อนก็ดูก่อนสิเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ฟังกูนะตำรวจสิบแปดไอ้สัตว์เดี๋ยวคุกใหญ่ยังไงก็ได้เออหมดไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะไอ้สัตว์
มีมีใครมีห่อห่อเหลือไหมห่อเหลือไหม
มีห่อในถุง
ห่อที่ข้างคุกอะเร็วๆเลย
เร็วดีเร็วดี
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอารีบห่อรีบออกเลย
ออกเลยออกเลย
ตลอมาพี่ตลอมาตลอมา
ไม่ยังไม่เขาไม่ได้
เฮ้ยเร็ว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 รีบห่อรีบห่อเลย
ผมผมห่อเดี๋ยวผมบอกให้นะพี่โจ
เหลือเยอะ เหลือเยอะ
มาดิมาเร็วมา
เอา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 
ตีสามห้าสิบ เออ เฮ้ยระหว่างเนี้ยเรารีได้เอาแหลกกับเงินแดงไปทำถุงเพิ่มได้นะเว้ย